สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกตามเคยนะคะ กับครูไลฟ์วิซีซีค่ะ วันนี้นะคะก็จะกลับมาตามสัญญาเลยนะคะ นั่นก็คือตำแหน่งงานบนเรือนะคะ ว่ามีตำแหน่งอะไรกันบ้างนะคะเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ subscribe แล้วก็ติดตาม ซี ซี แล้วก็แชร์วิดีโอนะคะ แล้วก็เข้ามาติดตามกันในเพจได้นะคะ ทาง Cruise Ship Life Thailand ตามนี้เลยนะคะ หรือว่าจะมาติดตามกันทาง Instagram ก็ได้เนาะเอ่อเป็น ไอ จี เอ่อ double underscore อังคณานะคะ แล้วก็ double underscore นะคะเนาะเออเป็นยังไงกันบ้างคะ วันหยุดของ ซี ซี ก็คือหยุดทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะหลายๆคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะคะ ลูกเรือเก่าๆก็อาจจะอยู่บ้านนะคะ enjoy กับครอบครัว family ต่างๆ นานาเนาะเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกันมากๆทั่วหน้านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิป ซี ซี เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า ซี ซี เนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของลูกเรือสำราญนะคะ ตั้งแต่การสมัครการอยู่บนเรือเป็นยังไง และขั้นตอนทุกๆอย่างนะคะ ที่ ซี ซี จะเอามาคุยกันเนาะยังไงก็มาติดตามกันได้นะคะ ใครอยากจะรู้ว่าตัวเองมีคุณสมบัติหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงนะคะ ให้เข้ามาดูได้ที่ช่องของ ซี ซี นะคะ ทาง YouTube Channel เนาะก็สามารถเข้าไปดูกันก่อนได้นะคะว่าเอ๊ะมีตำแหน่งหรือมีหัวข้ออะไรที่เรามองหาความรู้ในส่วนส่วนนั้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดยังไม่มีอยู่ในวิดีโอของ ซี ซี ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ซี ซี ก็จะทำให้ทุกคนอย่างเต็มที่เลยนะคะ วันนี้ตามที่สัญญาค่ะตำแหน่งงานบนเรือนะคะ ความจริงแล้วตำแหน่งงานบนเรือมันเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดรวมกับคนที่เขาเป็น officer ดูแลเรือโดยตรงนะคะ แต่ว่าเอาเป็นตำแหน่งงานที่คนไทยเราไปทำคนเอเชียเราไปทำแล้วก็ที่เขามาเปิดรับสมัครเยอะๆนะคะ ให้ทางคนเอเชียเราเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ขอเน้นตรงนั้นดีกว่านะคะเนาะเอองั้นก็ขอเริ่มต้นด้วยนะคะสจวตนะคะ หรือว่าคนล้างจานนั่นเองเนาะเอ่อสจวตหรือว่าคนล้างจานก็เหมือนกันกับ ในโรงแรมนั่นแหละค่ะเนาะคือแต่แบบจานเยอะมากจริงๆนะคะ เพราะว่าแบบคือยิ่งถ้าคุณได้ล้างใน dining room หรือส่วนไหนก็แล้วแต่คือจานมันเยอะมากเพราะว่าเขาใช้อุปกรณ์กันเยอะมากแบบล้างกันไม่ไหวไม่ไหว คือคุณต้องแข็งแรงมากจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่พนักงานที่เป็นสจวตนะคะ เป็นพนักงานล้างจานอยู่บนเรือเนี่ยจะเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างทนกว่าคนไทยเยอะมากเนาะถ้ามาถึงในส่วนตรงนี้นะคะทรหดกันสุดๆเลยค่ะทีเดียวเนาะอืมต่อไปนะคะก็เป็นตำแหน่งต่อไปก็คือ crew care นะคะซีซีจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าตำแหน่งเยอะมากเนาะ crew care ในที่นี้คืออะไรอ่ะอย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เราไปทำงานเนี่ยบนเรือนะคะ คือเราก็ต้องกินข้าวถูกปะและในห้องแล้วมันก็จะมีห้องอาหารของเอ่อลูกเรือเนาะซึ่งในนั้นก็จะมีคนบริการเราเหมือนกันนะคะเนาะเขาก็ต้องคอยปัดกวาดเช็ดถูไม่งั้นใครจะทำล่ะคะเนาะตำแหน่งนี้เขาก็เรียกว่า crew care นั่นเองนะคะ ก็จะประจำอยู่ที่ห้องอาหารของเอ่อลูกเรือนั่นเองนะคะเนาะอืม ต่อไปค่ะ runner นะคะ runner runner เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะสามารถดิ้นได้นะคะ เป็นตำแหน่งที่ดิ้นได้ไปทั่วช่วยเหลือชาวบ้านเข้าไปตัวนั่นเองไปตัวแบบไปทั่วนั่นเองนะคะ นั่นก็คือจะช่วยทั้งคนที่อยู่ฝั่งบุฟเฟ่หรือว่า dining room ทุกที่ที่เขาเรียกนะคะ เรียกว่าเออช่วยเขาไปทั่วเนาะ runner นั่นคือ runner นะคะตำแหน่ง runner ต่อไปก็เป็น assistant waiters นะคะ assistant waiter ก็คือเป็น assistant ผู้ช่วยของพนักงานเสิร์ฟนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะ dining room ค่ะ dining room ต้องมีผู้ช่วยพนักงานเสิร์ฟนะคะ เพราะว่าคือแบบแขกใน section หนึ่งเยอะมาก แล้วมันเป็น dining style ไงคะ มันไม่ใช่แค่กินตักมาแล้วก็จบ มันเป็น dining style มันก็มีเป็นคอร์ดขั้นไปเนาะ ทุกอย่างต้องทำให้ถูกให้ดีนะคะว่ามันเป็น dining style เนาะ ดังนั้น waiter คนเดียวไม่ทันแน่นอนค่ะ section หนึ่งแขกเยอะมาก และบางทีเข้าพร้อมกันนี่คือตายค่ะ จบ จบข่าวเลยเนาะ อืม ต่อไปก็เป็น waiter ค่ะ waiter นะคะ waiter ในในในที่นี้ก็จะมีทั้งที่ dining room นะคะ แล้วก็จะมี waiter ที่อยู่ใน specialty restaurant เหมือนพวก steak house หรือว่าร้านอาหารอิตาลี ซึ่งแต่ละ company มันก็จะมีไม่เหมือนกันนะคะ อย่าง Holland American Line ก็จะมีเป็นเอ่อ Pinnacle Grill ก็เป็น steak house นะคะ แล้วก็ซีเป็น manager อยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็ dining room ซีก็เป็น assistant maitre d' อยู่ที่นั่นเนาะ แล้วก็จะมีที่ Canaletto จะเป็นร้านอาหารอิตาลีนะคะ อันนี้จะเป็นคนที่เป็น manager ของ buffet line ดูแลนะคะ อันนี้เนาะ อืม แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น hostess นะ hostess เนาะ hostess นี่ก็เอ่อเออก่อนก่อนไป hostess นะคะ ขอขอขออีกตำแหน่งหนึ่งลืมไปนั่นคือ ดี เอส เอ นะคะ dining service นะคะ ส่วนใหญ่ dining service เนี่ยจะอยู่ที่ buffet line กันซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ อืม แล้วก็จะมาเป็นที่ hostess นั่นเองนะคะ hostess ก็จะเป็นการดูแล booking ทุกอย่างนะคะเนาะ ทั้ง Canaletto ที่เป็นร้านอาหารอิตาลีหรือว่าจะเป็นร้านอาหารต่างๆของภายในเรือนะคะเนาะ hostess ก็จะมีทำหน้าทำหน้าที่การดูแลนะคะ เกี่ยวกับ booking นี้เนาะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อย book โต๊ะหรอกค่ะ น้อยมากที่เราจะให้เขา book โต๊ะได้ทั้ง whole cruise เนาะ เพราะไม่งั้นทุกคนก็อยากจะมีโต๊ะประจำของฉันทั้ง cruise เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็แบบยากมากนะคะ เพราะแขกเยอะจริงๆเนาะ อืม เป็น hostess นี่ก็คือ pressure เยอะนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ ไม่งั้นคุณโต้ตอบกับแขกไม่ได้ โดนแขกซัดตายเลยนะคะ แขกยิ่งแบบ คือคนใกล้เกษียณแถวต่างประเทศมันไม่เหมือนกับคนไทยอะมโน มโนเก่งมาก แบบเป็นดาราฮอลลีวูดได้เลยนะคะ แต่ละคน <laughs> โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น supervisor เนาะ supervisor ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า supervise ก็ supervise ต่างๆนะคะ ดูนั่นนี่โน่นทุกอย่างเนาะ เออ ก็ช่วยเหลือไปตาม section แล้วแต่ assignment นะนะคะ ก็ช่วยดูงานดูแลความเรียบร้อยส่วนใหญ่ตำแหน่งนี้จะเป็นการดูแลความเรียบร้อย make sure ว่าพนักงานเนี่ยได้ทำงานจริง เพราะว่าบนเรือชอบมี monkey business monkey business คืออะไร คือการแบบว่า แอบไม่ทำบ้างทำไม่เต็มที่บ้างทำไม่เรียบร้อยบ้างนั่นคือ monkey business นั่นเองนะคะ เออเนาะถ้าคนที่เป็นลูกเรือเก่าๆก็จะรู้ดีนะคะว่า monkey business คืออะไรนะคะ และซีซีก็ชอบให้ banana ค่ะ banana banana นี่ก็คือ <laughs> ลูกเรือทุกคนก็จะบอกว่า ซีซี please don't give me banana ซีซี please No, I'm gonna give you banana. You like to do a monkey business, so I'm gonna give you a banana. That's what monkey love. Monkey love banana, so you deserve it. โอเค มันก็คือแบบ banana ในที่นี้ก็คือแบบว่าฉันจะทำโทษเธอนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะเธอชอบดู monkey business ปกติลิงก็ชอบกินกล้วยงั้นก็เอาไปเลยหลาย ๆ อันนะคะเนาะ เออ สนุกดีนะคะ คิดถึงแล้วก็แบบ คือพูดแล้วก็คิดถึงอ่ะ มันเป็นเวลานานมากแล้วนะ เกือบปีแล้วนะที่เราไม่ได้กลับไปแบบว่าวิ่งเรือเนาะ มันคิดถึงชีวิตตรงนั้นจริง ๆนะคะ คือปัจจุบันนี้ลูกเรือทุกคนมานั่งคุยกันหมดนะคะ ว่าเราคิดถึงกันมาก โดยเฉพาะเงินค่ะ money on my mind อืม เนาะ ต่อไปนะคะ assistant maitre d' เนาะ assistant maitre d' ก็คือ assistant restaurant manager นั่นเองนะคะเนาะ ซึ่งก็จะมีเรือหนึ่งก็จะมี เจ็ดถึงแปด คน เพราะต้องสลับกันดูแลหลาย ๆ ที่นะคะเนาะ ทั้ง buffet line ทุกอย่างนะคะเนาะ ก็ต้องไปช่วยแล้วก็ไป support กัน งานก็ตาม management นะคะ ก็คือมีการ responsible สำหรับ cost เอ่อแล้วก็ guest satisfaction เอกสารทุกอย่างเอ่อโดยเฉพาะพวก general cleaning การ keep ทุกอย่าง on track โอ้แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ่ะ อืม เนาะ ต่อไปก็คือ maitre d' นั่นก็คือผู้จัดการนั่นเองนะคะเนาะ ก็มีเป็นประจำร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ประมาณ สอง คนก็คือดูแบบ outlet ใหญ่ ๆ เลยนะคะเนาะ อันนี้ก็คืองานที่คนเอเชียเรานะคะทำกันเยอะนะคะเนาะตำแหน่งพวกนี้นะคะ ต่อไปก็จะมีเป็นฝั่งบาร์ก็เป็นพวก bar service นะคะ นั่นก็คือแบบ service ก็เหมือนกับ waiter นะคะ แต่ว่าก็ดูแลเฉพาะเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะคะเนาะไม่ได้มายุ่งกับ food นะคะ เพราะที่เรือเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแยกนะคะ food and beverage แต่บางเรือเขาก็อาจจะรวมกันเหมือนกับโรงแรม แต่คือแบบจริงๆแล้วเขาแยกกันนะเนาะเพราะเขาจะได้ดูดูดูได้อย่างอย่างอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็บาร์เทนเดอร์อันนี้คนไทยก็ทำเยอะนะคะบาร์เทนเดอร์ bar service เยอะมาก แล้วก็บาร์เทนเดอร์นะคะก็มีเหมือนกันเนาะ เรือแต่ละลำก็มีบาร์เทนเดอร์เยอะแยะมากมายนะคะ หลากหลายประเทศนะคะเนาะ อืม ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกเอ่อ cellar master นะคะ cellar master ก็เหมือนเป็นหัวหน้าของพวกขายไวน์ซึ่งก็จะมีพนักงานที่เป็นพนักงานขายไวน์เรียกว่า wine cellar wine cellar sorry <laughs> แล้วก็แล้วก็มี cellar master นะคะ ก็เป็นผู้รู้เรื่องไวน์โดยเฉพาะถามได้ทุกอย่างรู้หมดจดครบทุกเรื่องนะคะ แขกมีปัญหาเรื่องไวน์อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เรียกคนคนนี้มาค่ะ ปัญหาทุกอย่างบนโลกของเรือจะจบลงทันทีนะคะ ในเรื่องของไวน์ค่ะเนาะเออ ไวน์ ไวน์ ไวน์อืมต่อไปนะคะก็จะเป็น assistant bar manager นะคะเนาะแล้วก็จะเป็น bar manager ก็ไม่ต้องบอกนะคะ หน้าที่เขาก็เยอะแยะมากมายควบคุมดูแล cost ทุกอย่างเนาะมาให้เพียบพร้อมนะคะ แล้วก็ทางฝั่ง front office ก็มีบ้างนะคะ ที่คนเอเชียไปทำคนไทยจะน้อยนะคะ ถ้าเป็นเรือระดับ ห้า ดาวขึ้นไป Carnival อาจจะเยอะเนาะเออแต่ว่าถ้าเป็นพวก Holland American Line หรือเรือที่เอ่อเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็จะน้อยนะคะ ที่มีคนไทยอยู่ในนั้นเนาะอืมแล้วก็ในตำแหน่งของ Front Office นะคะ ก็จะมีเป็นพวก จี เอส เอ หรือว่า Guest Service Agent นั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับ Front Office ธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะเนาะดูแล check in check out นั่นนี่โน่นแขกแต่บนเรือจะง่ายค่ะ ไม่ไม่เหมือนกับโรงแรม โรงแรมคือเราต้องดูว่าห้องเนี่ยว่างหรือเปล่า แขก walk in เข้ามาห้องมีไหม ถ้าไม่มีนี่คือโดนตายอะค่ะ โดนด่าทั้ง F word คือยกมาทั้งสวนสัตว์เลยอะค่ะ ไม่จะสัตว์อะไรกันนักกันหนานะคะเนาะ คือใครที่เคยเป็น front office อย่างซีซีเคยทำ front office นะคะ ของโรงแรมมาตั้งแต่สมัยอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนาะ เออก็จะทราบตรงนี้ดีนะคะเนาะว่าเราจะต้องเจออะไรกันบ้างนั่นเองนะคะเนาะ ต่อไปก็เป็น night audit ค่ะ Night audit ที่นี่เขาก็จะดูเขาจะไม่มีแบบเอ่อ accounting นะคะ ที่นี่ night audit จะเป็นคนดูแลเรื่องของการเงินในการมี extra จ่าย extra charge ทุกอย่างนะคะ night audit จะเป็น responsible ในตรงนี้นั่นเองนะคะเนาะก็ชื่อตามชื่อเลยค่ะทำงานกะกลางคืนเท่านั้นนะคะ กลางวันก็เที่ยวไปสิคะ เออ ก็ดีเนาะใครแท็กมา โอเคนะคะ ต่อไปก็เป็น duty manager ค่ะ duty manager นะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับ duty manager โรงแรมนั่นแหละค่ะเนาะเขาก็ต้องมี duty manager มาดูแลในแต่ละที่และละกะ แล้วก็เดินเช็ครอบเรือนะคะเนาะนั่นก็คือเป็นตำแหน่งคร่าวๆนะคะ ที่คนเอเชียของเราเนี่ยส่วนใหญ่นิยมไปสมัครกันแล้วก็ทำกันเนาะ เอ่อ ก็คิดว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆเราหลาย ๆ คนที่เข้ามาในนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่จะเป็นน้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมองหาตำแหน่งเหล่านี้เนาะซีซีก็เอามาบอกให้นะคะว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงนะคะเนาะ เป็นแค่คร่าวๆเท่านั้นนะคะ ถามว่าเงินเดือน เงินเดือนมันก็ต้องแล้วแต่ตามตำแหน่งเหมือนกันนะคะ ความรับผิดชอบน้อยมาก ความรู้ที่มี ความสามารถที่มีนะคะ ก็มาพร้อมกันกับเงินเดือน เออ มันก็จะ challenge นิดนึงอะนะคะกับงานบนเรือเนาะว่าเออเราต้องไปเจอคนหลากหลายรูปแบบ ยิ่งถ้าต้องไปเป็นการคุมคนนะคะ คือถามว่าตำแหน่ง manager เนี่ยได้เงินเยอะไหม เงินแต่ละตำแหน่งเท่าไหร่ มันก็เท่ากับความสามารถแล้วก็แพ็กเกจที่เรานำไปแลกกับเขานั่นเองนะคะ การที่จะได้เงินเยอะก็ไม่ได้แปลว่าอยู่ๆก็ได้มานะคะ คุณต้องคุมคนเยอะมากเนาะ คืองานทุกคนเรียนรู้ได้หมดนะคะ แต่การคุมคนมันเป็นอะไรที่ challenge มากๆนะคะ อย่างเช่นคนฟิลิปปินส์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาพูดภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วนะคะ แล้วเราเป็นคนไทยที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งขนาดนั้น ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น แล้วเราไปโต้ตอบกับเขา หรือเขาอาจจะทำงานอยู่แล้ว สิบ ปี ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยเขาลองเชิงเราเขา try เรานะคะ แต่ว่าก็เนาะ strong เท่านั้น survive ค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ หวังว่าตำแหน่งงานที่คุยไปทั้งหมดในวันนี้นะคะ จะสามารถช่วยเคลียร์แล้วก็มองให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าเราจะไปทำอะไรบนเรือ และเรามีความสามารถตรงไหนยังไงกันบ้างนะคะเนาะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามอย่าลืมนะคะ like subscribe and share นะคะเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ